วันนี้เราจะเดินทางไปยังประตูมังกรแห่งเมืองคุนหมิงกันนะ
แม้แต่คนที่นี่เองยังงงตัวหนังสือกลับด้านนะ ไปเอากระจกไว้ให้ก่อน
ลองมาดูกันว่าเราจะไปถึงจุดหมายได้สำเร็จหรือไม่
支付宝。
ไม่โยนะมีมิจะมาแป๋วเนี่ยอาริเปเนี่ยนะเอาน้องเอาใหม่ไม่แน่ใจเลยจะมาแป๋ว ใช่
山顶。
อันไหนส้นตีนส้นตีนเนี่ยนะอ๋อนี่อันนี้ส้นตีน
ฮะ ใช่
嗯，巴士。
บัสสื่อไปส้นตีน
嗯。
20 หยวนโอ้เดินดีกว่าเดินได้
好，巴士
บัสสื่อไปส้นตีน
25。嗯。
แต่ว่าเดินไปส้นตีนก็ได้เหมือนกัน ถูกไหมเราก็มีส้นตีนน่ะ
เออแล้วก็มีส้นตีนแล้วก็เดิน
โอเคเดี๋ยวเดินไปส้นตีนเอง
<laughs>
ว่าว่าส้นตีน
มันไกลเหรอ
ส้นตีนน่ะเหรอ
เออ
กูก็อยู่นี่นะ
แต่มันอยู่ตีนเขาใช่ไหม
กูงงเดินมาส้นตีนส้นตีนส้นตีนเปล่า
เขาเลยเร็วต้อง ก็มันตีนเขาไงเออมันอยู่ตีนเขาเออใช่ครับ
อ๋อ ภาษาจีนมันคล้ายๆบ้านเรา
微信。
วิชีมี
มันไม่มีวิคิงอะเด็
支付宝。
ไม่โยนะมีมิจะมาแป๋วเนี่ย
<laughs> อะไรแบบ
ได้ไหม ได้นะ อาจจะมาแป๋วได้
จะมาแบบแปลว
อาริเปเนี่ยนะ
ไม่ตั้งชื่อ ชื่อเขาเสียหายนะเว้ย
กูก็เรียกอาริเปนะ
เออเรียกอีกทีนี้
แต่คนเจนไอ้ป้ามาแป๋ว
เขาแปลว
ไอ้น้องเอาใหม่ที่กูไม่แน่ใจเลยเนี่ย จะมาแป๋ว
มาแปลว
ใช่ กูใจกูไม่เอาละกูไปแล้วกูกลับบ้านแล้วกูไม่ไปแล้วกูต้องใช้จะมาแป๋วเพื่อเอาต้นตีนเนี่ยนะ
เอาแล้วตีวอล์กวอล์ก
อ๋อไอ้จะมาแป๋วจะมาแป๋ว
เขาเหมือนเขายังไม่เคยเข้า
ทำงี้แล้วเขากดสแกนกูแล้วเขาจ่ายกู
แล้ว เขาจำรหัสตัวเอง
แต่ใช่ที่ที่กูอยากไปหรือเปล่า
ไปไหนครับอ๋อขึ้นทางนี้ครับ
ทางนี้นะ โอเคตุ้ย
อ๋อ
อ๋อ
เขาเดินเร็วเนาะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่ใช่กูจ่าย100
อะอะไรครับ
หยวน
ครับ
แล้วพากูเดินนำนะ ผมบอกใช้ส้นตีนไง
เอออ่ะ
เฮ้ย
จริงปะเนี่ย รถไม่มีรถ
เดี๋ยวเขาแค่ไปเดินนำเหรอ
อ๋อ ใช่เหรอ
ก็ไม่รู้อะไรส้นตีน
จ่ายไปแล้วด้วยทำอะไรไม่ได้
เขาก็จะใช้ส้นตีนเขาเดินนำเรา
ถ้าคงงั้นแล้วให้กูทำอะไรอ่ะ
ส้นตีน
ส้นตีนส้นตีนใส่
ไม่เป็นไร
นะได้นะ
ตุ้ยตุ้ยตุ้ย
ตุยตุยถูกต้อง
ตุ้ย
ตุยตุยตุย
แล้วกูไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ถึงแล้วหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
ใช่หรือเปล่า
100 หยวนเอาส้นตีนมาถึงแล้ว
รออยู่
ใช่เปล่า
ใช่แล้วนี่ไงข้างใน
อย่าเป็นอย่างนั้นเลยอย่าเป็นอย่างนั้นเลยกูว่าแค่เป็นอย่างนั้นกูรับไม่ไหวนะเว้ยอยู่ดีเสียตังค์
อยู่ที่เสียตังค์ใช่ครับ500
500
บาท
เพื่อเดินเอาส้นตีนเดิน ไม่น่าพยายามรู้เรื่องด้วยทำตีมึนไปแล้วก็จบแล้ว
ใช่ครับเรารู้สึกว่าเขาเดินเร็วจริงๆนะ
ใช่ก็ส้นตีนอ่ะเขาพูดอยู่อ่ะ
เขาไม่เกรงใจเลยเราเพิ่งเดินมาเมื่อวาน เลยถึงแล้ว
ไม่ใช่ถึงไม่ได้ ถึงไม่ได้ต้องมีรถ
อ๋อ
อ๋อนี่รถโอเค
โอเค
อ๋อ
โอเค
โอเค ทำไม
ทำไมรถมันนานจังอะ
รถมันนาน ใช่ที่กูอยากมาหรือเปล่า
ไม่รู้แต่ว่ารู้สึกว่าคุ้มอยู่นะที่เสียไปนะไกลเกิน
คุ้มคุ้ม คุ้มแต่ใช่ที่จะมาหรือเปล่า
ไม่รู้ว่า
ไม่ใช่แล้วล่ะกลัวไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยมันขับลงแล้วหรือเปล่าเนี่ย
เอาพากูมาชมวิว
<laughs>
แล้วก็กลับเหรอ
เออมันขับลงแล้วหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อเหรอนี่ Dragon Gate ใช่ไหมนี่มึงช่วยมองกูสิว่ามึงเห็น cable car สักคันหนึ่งไหม
ไม่เห็น
เอาแบบ cable car ขึ้นนะไม่ใช่ cable car ลงนะ
<laughs> มันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้แล้วแหละ
กูไม่รู้กูลงละ
ลงกันเหรอ
แต่นี่อันนี้ที่ผมจะมาเนาะ โอเค
โอเครู้เรื่องด้วยรู้เรื่องด้วยไทยก็ได้ว่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยครับ
อันนี้ผมจะมาที่นี่ใช่ไหม
ถูกนะ
โอเค
Dragon Gate
เขาขอบคุณค่ะด้วย
ขอบคุณครับด้วยว้าว
เอาพูดไทยได้แต่แรกทำไมไม่บอกกูอ่ะผิดไม้ค้ำเดินมาอีกแล้วอ่ะ กู
อ้าวชิบหายแล้วมึง
ฮะ
บอกชิวๆไม่ใช่เหรอ
ชิวนี่
นะ
กระเช้านั่งคู่
คือเราอยู่ตรงไหนกันแน่
เดี๋ยวกูรู้ละ
อยู่ตรงไหน
เรามาจากตรงนี้นี่รถไฟนี่ใช่ป้าไม่ได้โกงเรา
อ๋อเนี่ย อ๋อ อืมใช่
เดี๋ยวตัวหนังสือกลับด้านนะ
ฮะ
เนี่ย ไปเอากระจกมาให้กูก่อน กูอยากรู้ว่าอ่านว่าอะไร พระตำหนังพระตำหนังเนี่ยอะไร
เอาหนังใครอ่ะ
หนังหนานจี
นะ
พระตำหนังหนานจี
อ๋อนั้นจี
พระตำหนักหนานจี
ครับ เอา
แต่เขาเขียนผิดนิดหน่อยมึงมีปากกาไหมกูแก้ให้เขา
กูว่าแล้วเชียวกูมีเอาไหม
1,900หน้าผาไอ้นี่ไม่เอาไหม
ไม่เอานี่ผ้าผ่าไม่เอา
ไม่เอาไม่เอานะ
แล้วก็เช้ามึงอยู่ไหน
แล้วคาเช้าคือต้องลงมา
อ้าวอ๋อกระเช้าลงหรือเปล่าว่ารูปมันลงมาเนี่ย
หรือมันขึ้นวะ อันนี้มันต้องลงไงแต่กูสงสัยกับหัวเนี่ย ไม่แล้วตอนเขาเขียนเขาเขียนยังไงอะ <laughs> ตอนเขาเขียนนี่เขาพิมพ์ยังไงวะ โออูเหยิน
อ๋อเย่ตุ้ย
ตุ้ย ตุ้ย
ตุ้ยตุ้ยตุ้ย
อูเหยิน
อูเหยินแปลว่าเหยินเหรอ
อ๋อ
อ๋อห้าเหยินห้าคนโอเค
อูเหริน
เหยินเหยินเหยิน
อูเหรินตุ้ย
ตุ้ยห้าคนตุ้ยเลย
โอเค อูเหริน อ๋ออูเหริน
อ๋อ
อูเหรินตุ้ย
ตุ้ยตุ้ยตุ้ย
ตุ้ยตุ้ยใจอยู่
เฮ้ย
โอเค
วันเชียนไปใกล้
เชี่ย
ๆอึ๊บ
ไปทางไหนอ่ะ
นั่นแหละคือปัญหาละ
เอาวันจ๋อวันโจวันโจ
โจ
วันโจ
แล้วไหนรถกูล่ะกูเดินอีกแล้วเหรอ โอเคครับ
โครงสำหรับตั้งสิ่งของกระเช้ามึงไม่ต้องแปลให้กูก็ได้นะถ้าจริงๆถ้าจะแปลแบบเนี้ย เราจะไปโครงสำหรับตั้งสิ่งของกระเช้าลอยฟ้าโอเคไหม
โอเคป่ะฮะได้
เราจะไปประตูมังกร
ไปเลยครับไหนครับ
นี่คือเขาจัดสวนนี่ค่าจัดสวนนี่ที่คุณจ่ายเงินเข้าไปเนี่ย
โอ้คุ้มเหนื่อยนะเขาคงเหนื่อยน่าดูแหละ
ใช่ไหม ใช่
กูจะเอายังไงกับมึงดีเนี่ยไหนทางของมึงเนี่ย
ไม่ใช่ไออันเนี้ยไม่เท่าไหร่
แต่นู้นใช่ไหม
นู่น ใช่ปะวะ
ไม่ใช่ไง แล้วทาง
โอ้เดี๋ยว
แต่ทางก็ดีแหละแต่มันสูงเลยนะ
เดี๋ยวนู่นใช่ไหม คือไปนู่นใช่ไหม
มึงเดินยังไม่พอเหรอเมื่อวานอ่ะ
เดี๋ยวก่อน กูก็ไม่รู้ว่าจะไกลขนาดนี้
เบ้อ
นี่เราเดินไปปุ๊บแล้วก็ไปเจอ cable car
อ๋อครับอ๋อจริงๆเราจะมาขึ้น cable car
ใช่
ไม่ใช่แต่ไม่คาอยู่ตรงนั้นนะ
ไม่car สิก็ชื่อเขาคืออะไร
ค่ะ cable car
แล้วมันต้องไปทำไม
ต้องไปคาอยู่ตรงนั้นเหรอ
ผิดเลย
ครับ อะไรเหรอ
บรรยากาศมันเหมือนเดิมเลยนะ
อ๋อ
ว่าถ้าผิดนี่หลงเลยนะ
ซ้ายขวาเลยเนี่ยทีนี้
เดี๋ยวมันมีภาษาไทย
มีภาษาไทยอีกแล้วเหรอเขียนผิดอีกหรือเปล่า
มีภาษาไทย มีภาษาไทยกูอยู่ตรงไหนก่อน
นี่ปะ อันนี้ไหม ใช่ปะ
เหรอ
ตรงนี้ปะที่มันมาหายเนี่ยใช่แหละนี่ไงซ้ายขวาไง
ฮะ
ใช่แหละ ซ้ายกับขวา
แต่นี่มันไป
อันนี้ซื้อตั๋ว
ทิศทางเมาจริงนะ
ฮะ
กูไม่ไปแล้ว
ไม่ใช่
กูอยู่ไหน
อยู่นี่ดิ
เหรออันนี้เหรอ
นี่ตั๋วเนี่ยใช่ไหมประตู
จุดชมวิว
ใต้เอ้ยเหรอมีหลายประตูเหรอ
กูอยู่ประตูไหนแน่
ประตูนี้สิ
แต่กูว่าเลี้ยวขวา
โอเคไปขวาไปนี่นะ
ใช่น่าจะบอกระยะทางกูบ้างนะมันดูยาวนานเหลือเกิน
อ๋อ <laughs>
<laughs> กูต้องใช้เวลากี่นาทีเนี่ย
ใช่ทุกคน
กูจะมาชิล
ชิลแต่
แต่กูหลงอยู่ในป่านี้ที่นี่คือจุดชมวิวซีซานสถานที่ท่องเที่ยวระดับชาติ
อ๋อหง
ทะเลสาบเตียนฉือเมืองคุนหมิง
โอ้ยิ่งใหญ่นะวันนี้
ฮะ
อาจจะเดินชิวๆนะ
กูว่าชิลเด็กเต็มเลย เนาะ
เด็กก็เดินได้ผู้ใหญ่ก็เดินดี
ใช่เพราะวันแรกที่เรามาไม่มีเด็กสักคนนะ
ใครไม่มีเลย
<laughs> ใช่หรือเปล่า
เออมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
เมื่อกี้เราอยู่แถวๆข้างล่างนี้
เอ
กูโดดขึ้นมาอยู่นี่แล้ว
องงเนี่ย
กูงงละ
งงด้วยครับเขาก็งง
แต่เรามาจากทางนี้นี่ซื้อตั๋วมาทางนี้
งงด้วยกัน
ปึ๊บปึ๊บมาทางนี้
เออ
งุด
อ๋อแผนที่เขากลับไปกลับมาเหรอพลิกไปพลิกมา ฮะ
เอ
เออนะ
อเมื่อกี้ศาลายาตอนแรกอ่ะมันอยู่บนนี้
ใช่ครับ
โอเค
งงมากเลย
แผนที่อยู่ข้างบน
เออไปดูกัน เราอยู่กันตรงไหน
ทุกคนก็เครียดเหมือนเรานี่แหละ
<laughs> เครียดเรื่องอะไร
นั่นไง
อ่ะ
เมื่อกี้กูยังอยู่ข้างบนอยู่เลย
เออนี่กูอยู่ข้างล่างเหรอ
กูกลับมาอยู่ข้างล่างอีกแล้วเหรอ
แล้วอยู่ที่เดิมด้วยดิ ยังอยู่ที่เดิม
มีทู
ต้องการ
มา <laughs> this way ปึ๊บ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 เคเบิลปึ๊บงี้
ใช่เหรอ
ไม่รู้
<laughs>
ทำไมเขาไม่ใช้แผนที่เดียวกันทุกอันวะ
กูนั่นเนี่ยกูไม่เข้าใจเนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่
มันเหมือนมันถูกพลิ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 กไปมา แม้แต่คนที่นี่เองยังงงกับป้ายว่าทำไมมันพลิกไปพลิกมา
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมล่ะคุณงงไหมผมงงเหมือนผมไหม
ใช่ครับ ง งเลย
ถ้าเราเดินในตามความเข้าใจของเราเราจะเดินไปอย่างนี้ถูกป่ะ
ใช่
แต่จริงๆแล้วอ่ะเรากำลังจะเดินลงมาอย่างนี้
อ๋อ
เพราะถ้าเราเดินไปอย่างนี้เนี่ยแม่งจะกลับที่ขายตั๋ว
กลับไป
เพราะฉะนั้นแผนที่มันถูกพลิกอีกแล้วถ้าเดินไปแล้วเราเจอศาลาหลิงซู
อ่ะคือถูกนะ
ถูกต้องแต่ถ้าเดินไปแล้วเจอไอ้ทางเข้าคือผิด
ผิดครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องไปคือศาลาหลิงซูโอเค
หลิงสู้โอเค ไปตรงนี้ทางเดินดีแล้วคุณ
หลิงซูหลิงซู นะหลิงซูทำเหมือนกูรู้เนี่ย
โอเค
นี่หลิงซูนี่
อ๋อถึงแล้วว้าวโถถูกทาง
ถูกแล้วกูถูกแล้วนี่ที่เราจะต้องไปก็คือถ้ำประตูมังกร
อ๋อ
ถ้ำประตูมังกร
แล้วกระเช้าอ่ะ
ลองเหมือนเดี๋ยวกูถามให้นี่กู พูดภาษาจีนได้
ถามใครคนเนี้ย
เดี๋ยวกูถามคนนี้ลองเหมือนลองเหมือน ลองเหมือนเนาะตุยตุยเสียเสียตุย เสีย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  โอเค ลองเหมือนลองเหมือน
ลองเหมือนเหรอ
ลองเหมือน
ลองเหมือนคืออะไร
ลองเหมือนที่จะไปนี่ไง Dragon Gate โอเค
เอ๊ะ ไปเหรอ
ตุ้ย นี่คือเราจะได้เห็นวิวเมืองคุนหมิง
คุณหมิงครับ โอ้ยสวยจังอุ้ยเสียวเหมือนกันนะไปเล่นไป
นี่คือเมืองคุนหมิงที่เราตามหา เห็นทั่วทั้งเมืองเลย
เออคุณเขาขายอะไรอ่ะ
แครอท
ขายให้ใครอ่ะ แค่
เฮ้ยเอาจริงๆ
เคี้ยวแครอทกินเหรอ
เออกูเคยเห็นคนเดินเฮ้ยนี่พูดจริงคนจีนอ๋อเดินไปกินไปแครอทกัดกุ๊บกุ๊บเลย
แครอท ว่ะ
กูเคยเห็นเมื่อวานที่เป็น
ไม่ได้ให้ม้าให้ลาอะไรนะ
ไม่ให้คนกิน
กินเอง
เฮ้ยเพราะกูเคยเห็นคนเดินแล้วกินแตงกวากวบกวบเดินแบบนี้เลยศาลาหลิงซู
เอาไปก็เหรอคุณผ่านเมื่อกี้
คุ้นไหม กูมาศาลาหลิงซูอีกแล้ว
ไม่ไป
ไอ้เดี๋ยวไอ้นี่ก็ไปศาลาหลิงซูเหมือนกัน
เอามันเดินบนอ๋อถึงว่า
อะ
ที่แผนที่เขากลับไปกลับมาเพราะมันแบบนี้ไง
เพราะมันงง
มาจากหลายที่หลายทางได้
อ๋อมันจะมาทางไหนก็ได้เดี๋ยวมันก็ถึงสักที่หนึ่งแต่เราจะไปนี่
เออ ใช่ โอเคครับ
ถ้ำประตูมังกรกระเช้าลอยฟ้า
โอเคไประบบ auto เหรอซื้อแบบ auto เหรอ
ยังไงสิ อัน
อ้าวชิบหายแล้ว
นี่คิดว่ากูรู้เรื่องไหมอ่ะเอามึงนั่งห้อยขาว่ะ
ไปสิคุณไปก่อนสิ
เอากูลงไปที หวาดเสียว น่ากลัว พอเออ คุ้มเหลือเกิน มันยาวดีเนาะเอาขาออกเอากูออกไปจากที่นี่เอากูออกเอา
เราไปทางไหนต่อ
ฮะ
ออกเหรอ
กูถึงแล้วกูนั่งกระเช้ามาจบแล้วเหรอ
แล้วประตูอยู่ไหน
ประตูกูกลับทางออก
กูว่าจริงๆเขาต้องส่งเราตรงนี้ป่ะ <laughs> ป้าคนนั้นนะ
เออ
ป้าส้นตีนนะ
อันนี้
ฮะป้าเขาส้นตีนนะ
สรุปคือกูไปอยู่ฝั่งนี้
เออ
แต่ว่าไอ้ที่เราจะไปไม่ได้อยู่ฝั่งนี้
เออ
ก็คือต้องจุดกลับไปฝั่งนู้น <laughs> ชิบหายไหม
คือทางนี้ก็ทางเข้าทางออกป่ะใช่ไหมเป็นทางเข้าทางออกใช่ไหม
จริงๆเราไม่จำเป็นต้องข้ามมาที่นี่เพราะว่าเราจะไป Dragon Gate ไม่ได้มาฝั่งนี้
เออ เออ
จริงๆเอาจริงๆทุกรถบัสอ่ะเขาจะต้องมาจอดตรงนี้ถูกแล้ว
อ่าอ่าฮะ
แล้วทีเนี้ยเราก็เดินมาตรงนี้
อ่า
แล้วก็ขึ้นกระเช้าห้อยขาไป
อ่า
เพื่อไป Dragon Gate
ครับ
อย่างเงี้ยถูกต้อง
คือ มีสองทางเลือกก็มีรถบัสก็ได้รถบัสก็ได้อ่ะ
ถูกต้อง อันนี้อย่างเงี้ยถูกต้อง แต่ป้าส้นตีนอ่ะ
พาขึ้นไปตรงนู้นเลย
ดันไปส่งฝั่งนู้นก่อน
เออ
แล้วกูในหัวกูก็เพื่อขึ้นรถกระเช้า
เออมาหา Dragon Gate ตรงนี้
แล้วก็ มา สรุปคือป้ากูอ่ะ
เออ
ทำกูกลับด้านหมด
เหมือน
แทนที่กูจะมา Dragon Gate
คุณรู้
กูกลับมาทางออก
เหมือนแผนที่เลยเหมือนแผนที่เลย
จริงๆคือกูต้องเข้าทางเข้า
ใช่
แล้วไป Dragon Gate
เออ
ภาพที่รู้ทุกคนเหมือนกันหมดใครที่มา
คือเราต้องมาตรงนี้
ใช่ทุกคนจะรู้ว่านั่งรถบัสเนี่ยมาจอดข้างหน้า
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็ขึ้น cable car
ครับ
ไปเดินขึ้นไปที่ประตูมังกร
อ่า
ของเราก็ทำแบบนั้นน่ะแต่มันสวนทางไง
แล้ว มันจบ
เราขึ้นประตูมังกรแต่เราไม่รู้ว่านั่นคือประตูมังกร
ใช่
เราก็นั่ง cable car เพื่อหวังว่าจะขึ้น
เออ คือมึง
แต่มันลง
ชอบไหมล่ะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
จะให้กูนั่งกลับอีก2 รอบเนี่ยคงไม่ใช่กูจะไปผิดอีกไหมเนี่ย
ไม่ไหวนะ ไม่รู้เลย
กูไม่ไปแท็กซี่นะ
มันไม่เอา
เอาแบบเดินด้วยเดินด้วยส้นตีนกูดีกว่าดีไหม
ดีดีถูกแน่นอน
เดี๋ยวกูไปด้วยส้นตีนกูเองไม่ต้องให้ใครมาช่วยกูแล้วกูจะไปดูน้ำตกคุนหมิงแล้วกัน
เอาได้ดีดี
ดีไหม นั่งรถไฟฟ้าไป
แล้วก็เดินด้วยทางโอเค
ไม่ผิดแน่นอนด้วยส้นตีนเราอย่าเอาส้นตีนคนอื่น โอเคนะ
โอเค
ขอให้กูเห็นที่มันใช่สักอัน
อ่า
อันนี้ขึ้นลงไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่อ่ะ
โอเคคุณป้าต้องการอย่างนี้
ครับ
เราก็ออกไปเลย
ออกไปเลย
จบจบสิ้นๆไป
ไป โอ้สบายใจ
จบไหม
จบแล้ว
กูไปไหนเนี่ย
นะครับไปน้ำตกน้ำตกไปน้ำตกคุ้นๆนะทางนี้คน
กู เฮ้ยกูว่าเดินมากูเจอไหมเนี่ย
ไป เจอไหมเนี่ยยืนนั้นคนนั้นหรือเปล่านะ
ไม่ เดี๋ยวเขาจะมาขายทัวร์กูอีกเปล่าอ่ะ
ฮะ
จะขายกูอีกแล้วกูไม่ไปแล้วไปมาแล้วกูอยากยืนรอป้าตรงเนี้ยกูอยากเคลียร์กับป้าก่อนน้ำตกกูอยู่ไหน
น้ำตกใช่ไหม
น้ำตกต้องไปถามกูไปถามก่อน
ลืมไปแล้ว น้ำตกโอ้โหแล้วมาทำไมน้ำตกตอนนี้เนี่ย
ว่าน้ำตก หนาว
หนาว
<laughs> น้ำตกติดลบ
ติดลบแข็งเลยอย่างเงี้ย
มันใช่ที่นี่หรือเปล่าโอเคตรงโน้น thank you
ตรงนู้น
thank you ตุยตุยตุย
ตุย
thank you thank you thank you ได้ยินเสียงน้ำไหม
เฮ้ย
คือใช้เวลาเดินทาง <laughs> กลับจาก <laughs> ไหนจะหลงอีกนะ
กลับจากอนุเนี่ย ใช่ครับแล้วก็
หาทางกลับไม่ได้อีกนะ
ใช่ครับ
มั่วซั่วไปหมดแล้ว
โทษใครต้องโทษใครโทษตัวเราเองโทษตัวเราเอง
โทษใครก็ไม่รู้แต่ว่า น้ำตกกูล่ะ
เนี่ยแหละเดี๋ยวเราไปดูกันไหนลองไปดูโอ้ยจริงด้วยมันไม่ใช่ม่านน้ำตกแล้วคุณแบงค์
มันไม่มีอีกแล้ว
แถมไม่ให้เดินไปอีกต่างหาก
น้ำตกที่เป็นม่านเยอะๆตลอดสายแห่งยิ่งใหญ่แห่งคุนหมิง
ไม่มีแล้วม่านเหลือ
เหลืออยู่แค่นี้แล้ว
ถ้าไม่เป็นม่านเรียกว่าอะไรดีเนี่ย
น้ำก๊อกกูแรงกว่านี้
น้ำก๊อกค่ะ
เขากั้นนี่หนึ่งไปกั้นข้างในหนึ่งแล้วเขามีคนบอกว่าเดินเข้าไปก็ไม่ได้แล้ว
อ๋อ
ไอ้สะพานกระจกนี้ก็ปิดอยู่ตลอดไม่ให้เข้ามานานมากแล้วไม่ได้แล้ว
อื ม โอ้
ไม่ได้อะไรเลยวันนี้
ย
ขอบคุณคุณหมิงขอบคุณครับ
มืดก็มืด โยนห่วงให้เข้าแบบิด
20 หยวนเหรอ
แล้วได้อะไรอ่ะ
ไหนมีใครมาอธิบายกูได้ไหม20 หยวน100ใช่ไหม
是大片，20小片。
เอาชาฉือฉาเชี่ยดีกว่าอันนี้ถูกดีเอาชาฉือฉาเชี่ยนี่นะอ๋อ30 หยวนมันจะใหญ่กว่าแล้วโยนหงีฟึบใช่ไหม
ได้หรอ
ปุ๊บออกเข้าหูงี้ออกเข้าหูงี้ อย่างงี้ ได้เลยปุ๊บเอากลับบ้านได้เลย
ให้เหมือนง่ายนะคุณเฮ้ย
แล้ว อะไร
แชมป์งานวัดจัดไป
โอ้แล้วถ้ากูได้ตัวใหญ่กูเอากลับมาประเทศยังไงล่ะ ฮะ
เออว่ะแบกเอา
<laughs> มีบริการเอากลับประเทศไหม
บัตรโชว์อุ้ยเกือบ
โอ้ยหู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 นี่เลยหูนี่เลยโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเอา
แต่ไอ้ตัวพวกนี้กูเห็นเขาขายกันตัวละ10 หยวนนะ
อ๋อจริงบอก
คุณลองดิ
เอาตัวไหนเอาตัวไหน
เอาตัวเอาให้มันโดนสักตัวหนึ่งเหอะ
เอาตัวหน้านี่ไม่ได้เหรอ
ได้หมด กลับประเทศเถอะ
ตัวนี้ใกล้ๆเนี่ยเอาใกล้ๆก่อน มันดีดออกแน่เลย เฮ้ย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 เย้ โอ้โห หมดแล้ว มา จับมือเขาดีกว่าไป
ว้าว
อ๋อ
โอ้
โอ้โหขอบพระคุณ
เจี๊ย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 แล้วเจี๊ยเจี๊ยแล้วแต่กูอยากได้ตัวใหญ่
โอ้ ยังได้
เจี๊ยเจี๊ยนะเจี๊ยเจี๊ยนะ
โอ้
โอ้ยน่ารักอยากได้ไหมอ่ะ
อยากได้อยู่เลย
โอ้ยตายแล้วคนลุกขอบคุณเจี๊ยเจี๊ยคนทั้งประเทศขอบคุณคนจีนนะครับผมขอบคุณครับ
ยังได้ ครับ จริง
ดีแล้วที่มานี่
ดีมากเลย
เข้าใจดีจังวะ
โอ้โห โอ้โห ตบมือ
โอ้ย โอเคอ่ะตุ๊กตาโอเค ใช่ป่าวะ ไม่ใช่เหรอ
所有的都是我的。
อ๋อหมดนี่เลยโอเค
เมา
เจี๊ยเสียนะเจี๊ยเสีย เออตัวกระเจียนะบ๊ายบายกูเห็นเขายิงกูไม่เล่นแล้วเขาจะยิงหมดแล้วกูไม่มีเหลือให้กูแล้ว
อ๋อยิงผมไม่ได้อะไร เรา
สนุกไหม
สนุก
สนุกตรงไหน
ตรงนี้
ได้ชินจังแล้วไง
ได้ทีนี้
หมดเวลาแล้วสำหรับคุนหมิงสำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ใครไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วมีคลิปใหม่คุณทุกวันพฤหัสและใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยสำหรับวันนี้ถ้าใครเจอป้าอย่าออกผิดประตูถ้าออกถูกประตูคุณจะได้ขึ้นรถบัส
ก็จะ อย่าไป ครับผม
ออกผิดประตูป้าพาอ้อมขึ้นบนแล้วกลับลงมาหลง
เจอป้า ลง
ไปสวัสดีครับบ๊ายบายคุนหมิง
ไป
บ๊ายบาย